สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกับรายการไทยรุกกับผมแมวสยามนะครับ วันนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างมัจจุราชเลือดเย็น อาจารย์บุญสืบแซ่เฮง พบกับมนุษย์หินแห่งเมืองหมอแคน อาจารย์แดงขอนแก่น เกมนี้แข่งขันกันในรายการใหญ่นะครับ เป็นรายการตะกัศิลาดินแดงนะครับผม เป็นรายการเก็บคะแนนรายการใหญ่ เดี๋ยวมาดูฝีมือระดับขุนทองคำที่เขาเล่นกันนะครับ มีจุดที่ทำให้เกมเนี่ย มีการชี้ผลแพ้ชนะกันอยู่ เดี๋ยวเรามาศึกษาเกมนี้ด้วยกันนะครับ อาจารย์บุญสืบครับผม หวดแข้งซ้ายขึ้นมา อาจารย์แดงขอนแก่นครับ แทงเข่าซ้าย อาจารย์บุญสืบสวนด้วยเข่าซ้ายครับ อาจารย์แดงจิ้มเม็ดครับผม อาจารย์บุญสืบขยับเม็ดของเขาขึ้นมา อาจารย์แดงหัวแข้งซ้ายครับผม อาจารย์บุญสืบครับผม เตะพับในเขา อาจารย์แดงครับผม บังแข้งไว้ครับ อาจารย์บุญสืบเตะพับนอก อาจารย์แดงครับ เตะพับนอกคืนครับผม อาจารย์บุญสืบโต้ด้วยแข้งขวาขึ้นไป อาจารย์ครับอาจารย์แดงครับ เตะพับนอกครับผม อาจารย์บุญสืบเตะพับนอกสวนเข้าไป อาจารย์แดงครับ โต้ด้วยแข้งขวา อาจารย์บุญสืบจิ้มเม็ดเข้าแดนกลาง อาจารย์แดงครับผม จิ้มเม็ดสวนกลับ อาจารย์บุญสืบครับผม แตะเข่าขวาขึ้นมา อาจารย์แดงครับ มนุษย์หินครับผม แทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวาขึ้นมา อาจารย์บุญสืบครับผม แทงเข่าซ้ายจิ้มเข้าบริเวณสีข้างครับ อาจารย์แดงครับผม จิ้มเข่าซ้ายขึ้นมาที่สีข้าง อาจารย์บุญสืบครับ หลบเข้ามุมครับผม อาจารย์แดงครับผม ฉาเข้าไปด้านข้าง อาจารย์บุญสืบครับผม แทงเข่าซ้ายขึ้นมาสูงขึ้นมาอีก อาจารย์แดงครับผม จิ้มเบี้ยเข้าใส่หน้าโคน อาจารย์บุญสืบครับ กินตัดเข้าไปครับผม อาจารย์แดงครับผม แทงเม็ดขึ้นมา อาจารย์บุญสืบครับผมชักโคนกลับลงมาเซตตัวหมากครับผม อาจารย์แดงกินตัดเข้ามาครับผม อาจารย์บุญสืบสวนเบี้ยกลับ อาจารย์แดงกินตัดเข้ามาอีก อาจารย์บุญสืบกินคืน อาจารย์แดนจิ้มเข้ามาครับผม อาจารย์บุญสืบครับผมค้ำไว้เป็นเบี้ยสูงครับ อาจารย์แดนไหลโคนครับผม สังเกตนะครับถ้าใครติดตาม ผลงานของทางแมวสยามเนี่ยเกมที่แล้วเนี่ยก็มีลักษณะโครงสร้างแบบนี้คือ หลอกให้ผู้ต่อสู้เนี่ยจิ้มสูงขึ้นมานะครับแล้วก็ผลักหมากของตัวเอง เข้ามาทางด้านที่ได้ทำลายเบี้ยไปนะครับ เป็นเกมระหว่างหนูเทพสู้กับอาจารย์บุญสืบลักษณะโครงสร้างตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับคือผู้ต่อสู้ของอาจารย์บุญสืบเนี่ยต้องการที่จะผลักหมากเข้ามาบุกทางทางด้านนี้ซึ่งเกมลักษณะอย่างเงี้ยระดับอาจารย์บุญสืบเนี่ยเจอมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าอาจารย์บุญสืบเนี่ยเขาแก้หมากยังไงครับผม นี่ฮะเราจะสังเกตเกมจะลักษณะคล้ายๆกันนะอาจารย์บุญสืบดึงเรือลำนี้นะครับเข้ามาช่วยเพราะว่าบริเวณนี้ ยังโคนตัวเนี้ยมันติดตาเบี้ยอยู่นะครับเพราะนั้น การใช้งาน ตรงบริเวณนี้ไม่น่ากลัวเพราะนั้นเราเอาหมากที่มีกำลังสูงๆเนี่ยเข้ามาช่วยทางด้านนี้ถ้าเราผ่านตัวนี้ไปได้ปุ๊บเนี่ยฮะหมากเราจะกลับมาเป็นขึ้นมาเป็นมือนำนะครับหมากรุกมันเป็นแบบนี้ นะทางด้านนี้เขาก็ยืดเรือเข้ามานะเกมที่แล้วเนี่ยหนูเทพเนี่ยขึ้นมาสูงเร็วมากนะครับแต่เกมนี้อาจารย์แดนใช้วิธีค่อยๆขึ้นมาโดยเอาเรืออีกลำหนึ่งเนี่ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาบวก อาจารย์บุญสืบครับพยายามจะยึดพื้นที่ พยายามใช้เบี้ยนะฮะให้เป็นประโยชน์นะครับยึดให้หมดนะฮะใช้พลังของ นี่ฮะอาจารย์บุญสืบแทงเข้าไป อาจารย์แดนไม่ได้โต้คืนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์บุญสืบจะยึดขึ้นมาตรงกลางอาจารย์แดนขยับ นะฮะ เราจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างว่าพออาจารย์บุญสืบแทงไปตรงนี้อาจารย์แดนขยับเรือเข้ามาเพื่อที่จะมา ยึดครอง ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะมีเริ่มจุดสำคัญสำคัญเนี่ยตรงจุดนี้ชี้ผลแพ้ชนะ นี่นะครับคุณดูแต้มนี้ให้ดีนะฮะเบี้ยของอาจารย์บุญสืบเนี่ยกินตัดเขาตัดออกเข้าไปด้านนอก คืออาจารย์บุญสืบเนี่ยใช้เวลาอ่านแต้มนี้นานพอสมควรนะครับเลยตัดสินใจใช้วิธีนี้ นี่นะครับ กินเข้ามา ดูเบี้ยตัวนี้กับตัวนี้ให้ให้ดีนะฮะเหมือนกับตัวนี้จะได้เปรียบนะฮะอยู่ด้านใน นะครับ ดูให้ดีนะครับผมตรงนี้นะฮะอาจารย์เขาอ่านมาถึงผม ไม่ได้นับนะฮะแต่น่าจะอยู่ประมาณ ชั้นที่เกือบเกือบสิบสองนะครับผม นี่ฮะ แทงเข้าไป ทำไม ทำไมอาจารย์แดงไม่เดินขึ้นมา ทำไมอาจารย์แดงไม่เดินขึ้นมาอาจารย์แดงใช้วิธีกินตัดออก คือตรงนี้ถ้าอาจารย์แดงเดินขึ้นมาปุ๊บบริเวณนี้จะเกิด แท่นหมากเกิดขึ้นนะครับเนี่ยฮะ มันสามารถจะไหลตัวหมากแล้วจะเข้ามากดดันตัวนี้ อาจารย์แดงเลยใช้วิธีตัวนี้นะฮะอาจารย์บุญสืบเนี่ย โยนเบี้ยเข้ามา อาจารย์แดงกินตัดออก ดูให้ดีนะครับผม นี่ฮะอาจารย์บุญสืบใช้โคนกินไป ปั้ง ตัวนี้นะฮะโคนตัวเนี้ย โคนตัวชี้ชะตาของเกมกระดานนี้ ดูเหมือน ดูเหมือนไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ นี่ฮะบริเวณนี้ต่างคนต่างรอจังหวะ มนุษย์หินเขาเลยไหลโคนของเขาเข้ามา ทั้งๆที่ตรงนี้ผมดูแล้วเนี่ย ไหลเข้ามาเนี่ย ก็ก็ยังต้องรอหมากตัวหลังมา pressure นะครับแต่อาจารย์ อาจารย์แดนเนี่ยผมเข้าใจว่า จะ เข้ามาเพื่อเตรียมรอนะฮะส่งพรรคพวกใหม่ทีนึงเลยเดินเข้ามายึดก่อนเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าจังหวะที่เอาตาเดินตัวหนึ่งเนี่ยไปใช้โคนตัวนี้เข้ามาเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น นี่นะฮะ อาจารย์บุญสืบเซตตัวหมากนะครับผม เริ่มเซตตัวหมากนะครับเดี๋ยวดูตำแหน่งหมากนะครับเริ่มเซตนะครับ นะฮะเม็ดตัวนี้ของอาจารย์ก็ทำงานพร้อมกับโคนตัวนี้นะครับ เม็ดอาจารย์แดนทำงานพร้อมกับโคนตัวนี้นะครับผม ก็ดูตำดูตำแหน่งหมากแล้วเนี่ยก็น่าจะยังสูสีกันอยู่นะครับแต่จังหวะตัวนี้เดินเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับ เหมือนกับตัวนี้มันห่างห่างไปกับการใช้งานกับพรรคพวกนะครับแต่โคนตัวนี้มันยังอยู่ในตำแหน่งที่เข้ามา active กับเกมในกระดานอยู่เดี๋ยวเรามาดูต่อไปตรงนี้ให้ให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับผมนี่ฮะ อาจารย์แดนตัดสินใจนะครับ เติมนะครับผม เติมตัวหมากเข้ามา ซึ่งผมเข้าใจว่าเกมนี้อาจารย์แดนมองดูแล้วเนี่ยไอ้สามตัวนี้กับเรือสองตัวหลังเนี่ยมันคุมบริเวณนี้อยู่เดี๋ยวมาดูนะครับมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากโยกม้าเข้ามาปั้งปุ๊บ นี่ฮะ อาจารย์บุญสืบเห็นจังหวะที่โยกม้าตัวนี้เข้ามาอาจารย์บุญสืบตัดครับผม อาจารย์แดนตัดกลับครับ นี่นะครับตัวนี้นะฮะโคนตัวแสบ เข้ามาครับผม เข้ามาจี้กินเม็ดตัวนี้ฮะ กินสองนะครับผม อาจารย์บุญสืบอ่านแล้วนะฮะถ้าอาจารย์แดนเนี่ยยังไงก็ต้องดึง ดึงเรือเข้ามานะครับ มาดูแลเม็ด พอจังหวะดึงเรือมาดูแลเม็ดปุ๊บไอ้ตัวนี้มาครับผม อาจารย์ แดนเนี่ยตบลุกเพื่อเอาจังหวะนะครับผมแล้วเดี๋ยวอาจจะหาวิธีเพราะตัวนี้มัน โดนจับกินอยู่นะครับ ดูให้ดีนะครับผม อาจารย์บุญสืบดึงขุน นี่นะครับ จังหวะตรงนี้ฮะเข้ามานะครับดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับดูเหมือนก็แลกกันไปตัวหมากก็จะแลกกัน แต่อาจารย์บุญสืบเขาไม่ได้กิน ไม่อาจารย์บุญสืบไม่ได้กินแบบนี้อาจารย์บุญสืบเอาม้ามากินตัวนี้ อาจารย์นายก็ใช้โคนกิน สักหมากใช่ไหม สักหมากนะครับ เนี่ยอาจารย์บุญสืบก็กินเข้าไปตรงๆปั้ง ดูแล้วเนี่ยดูหมากแล้วเนี่ย อาจารย์บุญสืบก็ได้เม็ด นะครับ ได้กำไรเม็ดไปหนึ่งตัวนะครับ ตำแหน่งหมากทางนี้เข้ามาแล้วเดี๋ยวดู หมากรับของอาจารย์ นี่ฮะอาจารย์แดงตบเข้ามาเพื่อที่จะจี้ตัวนี้ อาจารย์บุญสืบยังไม่ขึ้นนะครับผม บางคนก็ถ้านักหมากรุกเนี่ยไม่เข้าใจตำแหน่งอาจจะรีบขึ้นแล้วก็ดึงเรือเข้าไป ถูกต้องไหมครับ แต่เนี่ย คนที่เข้าใจตำแหน่งหมากแล้วก็กำลังของตัวหมากเขารู้ว่าเดี๋ยวตัวนี้มันจะเข้ามาช่วยไอ้ตัวนี้มันเข้ามาอาจารย์เนี่ยเขาใช้วิธีนี้ ดึงตัวนี้เข้ามารับก่อน ตรงนี้เป็นจุดชี้ผลแพ้ชนะไอ้โคนตัวนี้แสบมาก เข้ามาเกาะ เนี่ยแล้วอาจารย์ใช้จังหวะตัวนี้ตีรุก เพราะตัวนี้อาจารย์เอาโคนดึงเข้ามาช่วย นะช่วยมาเติมเกมเกมรับไว้เรียบร้อยหมด เนี่ยขุนต้องตก เนี่ยแล้วอาจารย์ก็ดึงเรือมาผูกเรียบๆนะครับผม ถึงจะกินตัดตัวนี้เข้ามาปั้งปุ๊บ สมมุตินะครับตัวนี้กิน ตัวนี้ก็ยังไม่หลุดเพราะว่ามีเรือตัวนี้มาคุมนะฮะอาจารย์อ่านถึงถึงตำแหน่งพวกนี้ นี่นะครับจังหวะเมื่อกี้ถ้าดึงถ้าดึงขึ้นไปปุ๊บ อาจจะโดน ตรง ถ้าขึ้นไปปุ๊บเนี่ยตรงบริเวณนี้อาจจะโดนสองเข้ามา ตำแหน่งตรงจุดนี้นะครับ นี่ฮะมันจะโดนทรงแบบนี้ นะครับถ้าจังหวะเอาโคนขึ้นมาเมื่อเมื่อสักครู่ เนี่ยเราต้องดูกำลังหมากของตัวเราอาจารย์ใช้วิธีดึงโคนเสร็จเอาเรือตกเข้าไปขุนลงปุ๊บเนี่ยกลับกลับมาผูกตำแหน่งตัวนี้นะครับผม ทางนี้ก็กลับเข้ามาตี รุกเพื่อที่จะ pressure ขุนของอาจารย์ให้ขึ้นมาให้โดนหมากของเขาเข้ามากระทำแต่จริงๆอะผมดูแล้วเนี่ย ยาก ยากแล้วนะครับ เนี่ยอาจารย์ก็ ตรงนี้ถ้าคนที่เข้าใจเรื่องตำแหน่งหมากและตัวหมากเนี่ย เห็นแล้วนะครับว่าใครจะชนะ เนี่ยกลับเข้ามา เพื่อที่จะไม่ให้เรือของอาจารย์ไปทำงานให้พะวงตรงจุดนี้ เนี่ย อาจารย์ก็ปล่อยตัวนี้นิ่งไว้ก่อนนะครับเดินตัวนี้เข้ามา เพื่อตัวนี้ถ้าสมมุติตัวนี้เข้ามาปุ๊บก็อาจารย์สามารถกินตัดสองได้ ก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้อาจารย์ก็เริ่มเก็บรายละเอียดนะครับเปิดรุกจังหวะเปิดรุก เปิดรุกแต้มนี้นะครับอาจจะอย่างนี้กินตัวนี้ตัดรุกเข้านี่ได้ตัวนี้อีก ประมาณนี้นะครับผม อาจารย์เขาก็ไม่สนใจ ย่อมา ครับไม่ให้ม้าขยับมาเพื่อที่จะอ้อมมาตีนี้อาจารย์ก็เลยย่อเรือมาบังตามม้า ม้าก็ต้องขึ้นมาแต่ตำแหน่งนี้ โคนกลับเข้ามาครับผม กลับเข้ามาเซตตัวหมากให้พร้อมก่อน ขึ้นมา เนี่ยจังหวะที่อาจารย์เนี่ยเติมขุนมาเพื่อที่จะดึงโคนตัวนี้มาใช้นะครับผมเพราะว่าเบี้ยตัวนี้จะได้ไม่ถูกกินสองนะครับผม แล้วอาจารย์ งัดม้าตัวนี้ม้าตัวนี้งัดออกมาใช้เนี่ยสวยมากนะครับ เนี่ยดูให้ดีเพราะว่า ม้าเนี่ย จะทำยังไงก็ได้ให้ม้าเนี่ยออกไปใช้งานแต่ตอนแรกเนี่ยม้ามันใช้งานไม่ได้เพราะว่ามันป้องกันไอ้โคนตัวนี้อยู่นะฮะอาจารย์พยายามหาทางเคลียร์ตัวนี้แล้วไม่ให้กระทบกระเทือนหมากตำแหน่งอื่น นี่ฮะตีลุกเข้ามา ปั้งปุ๊บหลบมาตรงนี้ก็ได้ หลบลงล่างก็ได้เนี่ยหลบลงล่างก็ได้ นะฮะเพราะตรงนี้ยังกินไม่ได้นะฮะเราก็หลบลงล่าง ม้าเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วอาจารย์แดงก็กลับไปใช้งานวนออกมาใช้งาน เนี่ยอาจารย์บุญสือก็มาเกาะกินตัวนี้นะฮะ มีช่องนิดเดียวอาจารย์ก็เข้าไปจัดจัดการนะครับผม โคนต้องดึงกลับเข้ามานะครับผม เพื่อ เอาเบี้ยตัวนี้เข้ามาเข้ามาเล่นนะครับยอมนะครับผม ลอยโคนเข้ามาให้เบี้ยกิน เนี่ยอาจารย์บุญสือก็กิน ปังปุ๊บนะฮะเบี้ยตัวนี้ได้ใช้งานละขึ้นมานะครับผม เบี้ยสองตัวมาสู้เม็ดกับโคน ปัง ยังไม่กินศูนย์นะครับกลับมาเกาะแต้มนี้ แล้วดูจังหวะตรงนี้นะครับปังเข้ามาเกาะแต้มนี้ถ้าเกาะแต้มนี้อาจารย์เขาก็ฟาดตัวนี้พอฟาดตัวนี้ปุ๊บตัวนี้กินม้าปุ๊บอาจารย์ดึงม้าเข้ามาตีแต้มนี้เพื่อเล่นตัวนี้ อาจารย์กินลุกปั้ง กินไม่ได้นะครับผม ถ้ากินก็โดนอีก เนี่ยพอกินปุ๊บเนี่ย กินปุ๊บ ถ้าไม่โดนตัวนี้ก็โดนตัวนี้ ลุก ขยับ ก็ยังได้หงาย เนี่ยก็โดนกินตัวนี้อีก ถ้ากินเข้ามาปุ๊บก็โดนทิ่ม นี่ฮะถ้ากินเข้ามาปุ๊บก็โดนลุกอย่างนี้อีกทีหนึ่งปุ๊บหมาก็ฟรี นะครับ อาจารย์เขาก็ไม่กินนะครับผมเพราะตรงนี้เข้ามาปล่อยให้เข้ามาก็ถูกกินฟรีอาจารย์ก็เอาขึ้นไปหงาย หงายปุ๊บก็กลายเป็นเบี้ยเทียม นะครับเข้ามา ปั้ง อาจารย์ก็ใช้ขุนกินนะฮะเพราะตัวนี้กับตัวนี้ผูกกันอยู่แล้วนะครับ ใช้ขุนกินเรียบๆ เนี่ยอาจารย์แดงก็เข้ามา ปั้ง ก็ไม่มีอะไรนะฮะเป็นช่วงเก็บงานครับผม กินปั้ง ปั้ง นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็แทบจะจบ ค่อยๆไปครับผม ตรงนี้ก็เกือบจะหลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูอาจารย์เขาไล่อาจารย์เนี่ยค่อยๆเติมเข้าไป คุณตก ค่อยๆเติมตัวหมากขึ้นไป นี่ฮะกลับเข้ามา นี่ก็ อยู่ที่ว่าจะยอมเมื่อไหร่เท่านั้นนะครับก็ไม่มีอะไรอาจารย์ก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆ แดจังซอก หรือสีธุดงค์ แดจังซอก โคนทรนง ม้าเจาะแจะ ฤาษีกับวัด แดจังซบอีกที เม็ดเคลื่อนที่ ลุก ติดเรือครับผม กลับเข้าไปเจาะแจ๊ะนะฮะพยายามใจเย็นๆค่อยๆเคลียร์ตัวหมากไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ต้องรีบนะครับผมถ้าหมากเราชนะอยู่แล้วก็ ไม่ต้องไป ตื้อตาตามผู้ต่อสู้ นี่ครับ ตีลุก ฤาษีธุดงค์ อุ๊ยขอโทษครับ ตีลุก ฤาษีธุดงค์ ฤาษีธุดงค์ ม้าลุก ฤาษีปักกฎ นี่ครับ อาชาพัดถิ่น เม็ดเคลื่อนไหว ตีลุก ฤาษีปักกฎ จอแจเข้าไป นี่ฮะ เติมค่อยๆเติมตัวหมากเข้าไปเบียดไปเรื่อยๆ เนี่ยวนกลับมาตี ตีลุก เนี่ย ม้าก็เด้งออกมา นี่ฮะ ตีลุก ปั้ง ขุนก็ตกลงไป ขุนเข้ามาบังตาเรือไว้ เรือลงมา ตีลุก ปั้ง ขยับมาแต้มนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไร อาจารย์ก็ไม่รีบนะครับผมก็ใจเย็นๆค่อยๆเล่นไปครับผม นะฮะ เอาแบบแน่นอนไว้ก่อน อันนี้มานะครับผม เนี่ย อาจารย์ก็ใจเย็นครับผม ค่อยๆเล่น ขยับไป เม็ดขึ้นมาครับผม นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะ จบที่ตรงนี้ฮะ อาจารย์แดงก็ยอมแพ้ไปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรฮะ น่าจะเคลียร์เนี่ย ลุกเข้าไปแลกกันไปปึ้งปังปึ้งปัง หรืออาจจะลุกนี่กลับ หรืออาจจะไหลตัวนี้เข้ามานะฮะ น่าจะไหลตัวนี้เข้ามานะครับผม แล้วก็ลุกปังปุ๊บ อันนี้มาแล้วก็อาจจะตรงตำแหน่งนี้เข้าไป ประมาณนี้นะครับผม แล้วยังไงฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของแมวสยามต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเกมของเอ่อเซียนนัทนะครับ เจ้าหนูมหัศจรรย์ ซึ่งเล่นไว้ค่อนข้างดีมาก แล้วผมค่อนข้างชอบฝีมือของน้องคนนี้นะครับผม แล้วก็การโขกหมากก็มีบุคลิกใจเย็นสไตล์คล้ายๆอาจารย์บุญสืบ เอ่อ คล้ายๆคล้ายๆของเอ่อเซียนป่องนะฮะ เป็นลูกศิษย์ของเซียนป่องด้วยนะครับ บุคลิกสุขุมนะครับ แล้วก็มีความเรียบร้อยนะครับผม เป็นดูแล้วรู้สึกสบายใจนะครับผม มีนักหมากรุกแบบนี้นะครับผม ขอบพระคุณทุกคนมากครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม